นิทานภาษาญี่ปุ่น ครอบครัวแมวดูดาว 家族の猫の星観察 513 ปีก่อน 513年前の日本の物語。กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหุบเขาลึกของญี่ปุ่นมีครอบครัวแมวอาศัยอยู่ 昔々日本の山の中に猫の家族が住んでいました。ครอบครัวนี้เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักดาราศาสตร์ที่สังเกตการณ์ดวงดาว この家族は星を観察することで有名な天文学者でした。เมื่อถึงกลางคืนพวกเขาจะขึ้นไปบนเนินเขาและเงยหน้ามองท้องฟ้าเพื่อคำนวณจำนวนดวงดาว 彼らは夜になると丘の上にのぼり空を見上げて星を数えました。แมวที่อายุมากที่สุดในครอบครัวชื่อมิเกะ มิเกะมีความรู้เรื่องดาวเป็นพิเศษและสามารถอ่านการเคลื่อนที่ของกลุ่มดาวได้ 一番年上の猫ミケは特に星に詳しく星座の動きを読むことができました。มิเกะถนัดในการสอนชื่อของดวงดาวและเล่าเรื่องราวของท้องฟ้ายามค่ำคืนให้ครอบครัวฟัง มิเกะは家族に星の名前や夜空の物語を教えるのが得意でした。วันหนึ่งมิเกะบอกกับครอบครัวว่าคืนนี้พวกเราน่าจะเห็นดาวตกที่พิเศษ ある日、ミケは家族に言いました。今夜特別な流れ星が見えるでしょう。ทุกคนในครอบครัวต่างตื่นเต้นรอเวลาค่ำคืนมาถึง 家族全員がワクワクしながら夜を待ちました。เมื่อถึงเวลากลางคืน พวกแมวก็พากันไปนั่งบนเนินเขาและเงยหน้ามองท้องฟ้า 夜になると猫たちは丘の上に座り空を見上げました。ในขณะนั้นดาวตกส่องแสงสว่างพาดผ่านท้องฟ้าไปอย่างรวดเร็ว その瞬間空には一筋の輝く流れ星が走り抜けました。มิเกะยิ้มแล้วพูดว่า นี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี มิเกะは微笑んで言いました。これは幸運の印です。ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ดาวตกปรากฏ พวกแมวจะขอพรเพื่ออนาคตที่เต็มไปด้วยความสุข それ以来、猫たちは流れ星が現れるたびに幸せな未来を願いました。คำอธิษฐานเหล่านั้นยังคงส่องสว่างในท้องฟ้ายามค่ำคืนร่วมกับแสงแห่งดวงดาวตลอดไป その願いは星の光とともに夜空に永遠に輝き続けています。